วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชมกับเจ้ายักษ์ใหญ่นะพี่น้อง กับเจ้า 7810เป็นรถสองเพลานะพี่น้องอยู่ที่ตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์นี่ฮะวันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวชมนี่ฮะเจ้ายักษ์ใหญ่นะ มากันสองคันนะอยู่นู่นคันนึง แต่กี้เจอ พี่โชเฟอร์แกว่า ไถไม่ค่อยเข้านะ ขนาดไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนนานๆจะได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม กับพืชไร่นะพื้นที่ไร่ฮะแถวนี้ นี่ฮะ มาชมพลังของเจ้านิวฮอลแลนด์นะพี่น้อง หรือว่าขวัญใจชาวไร่ กับเจ้าฟอร์ดนะพี่น้องนี่ฮะ ขนาดว่าพี่แกว่าไถไม่เข้าเนี่ยอันนี้เป็นฐานของ ไทยเฮงหลีจักรกล บันโป่งฮะ ก็นานๆได้พาเพื่อนๆมา ชมกับบรรยากาศพืชไร่นะอันนี้เป็นไร่อ้อย นี่ฮะ แกก็ไถข้างแกเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ใช้ ส่วนใหญ่พืชไร่ก็จะยาวไปหนาจะเป็นล็อกยาวนะทุกคนนี่ฮะ เนี่ยให้ดูรอบๆนู่นก็ เจ้าฟอร์ดเหมือนกันนะพี่น้อง นู่นนะวิ่งไปนู่นละ จะตามทันหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปเก็บภาพเพื่อนๆได้ชมกัน นี่ฮะ ไปสองคันนู่นแล้ว <laughs> นาก็ยาวไล่ก็ยาวถึงไหนไม่รู้จะตามให้เพื่อนๆได้ชม ไหวหรือเปล่า นี่พี่แกก็ไปไหวเหมือนกันนะ นี่ฮะความลึกระดับความลึก นี่นะ เห็นไหมฮะ อันนี้ขนาดว่าพี่แกว่าไถไม่ค่อยเข้านะทุกคน ผมยืนไปนี่ก็อยู่ระดับ ครึ่งหน้าแข้งกันนะยืนในไอ้ร่องเวทนี่ฮะ ไปนู่นแล้วฮะสองคัน ก็ไหวกันนะพี่น้องใช้ได้เหมือนกันฮะ ก็ลักษณะแกไถแกก็จะ จับหัวงานนะแล้วก็วิ่งวนฮะวิ่งวนเข้า แล้วก็เดี๋ยวไปตั้ง แถวใหม่นะฮะข้างๆนั้นยังไม่ได้ไถ น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะตะกี้ผมลงมา นี่ฮะผ่านมาทางเขตตากฟ้านี่นะ ก็เพื่อนๆท่านใดอยู่ทั้งเขตตากฟ้าชุมแสตากฟ้านครสวรรค์นี่ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน หรือว่าใครมี รถอยากให้ผมไปถ่ายคลิปอะไรก็แนะนำมาได้นะ เนี่ยเดี๋ยวรอพี่แกวิ่งวนกลับมานะ เดี๋ยวรอชมคันนู้นฮะ วันนี้บรรยากาศดีนะทุกคนกไล่อ้อยมาทางเขตนี้ก็จะเป็นพวกไล่อ้อยไล่มันสำปะหลังนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้านิวฮอลแลนด์ฟอร์ด2เพา นี่ฮะเดี๋ยวรอพี่แกวนรถกลับมาก่อนเดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆอีกทีนะฮะ ก็พาพี่น้องมาชมกันต่อฮะนี่ฮะเมื่อกี้แกวิ่งไปสุด หัวงานฮะกำลังเลี้ยวรถกลับมากัน2คันนะวันนี้ เดี๋ยวไปชมกับภาพใกล้ๆนะ ว่าพลังของเจ้าฟอร์ดนี่มันขนาดไหนนะทุกคน <laughs> ก็สำหรับหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะ วันนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นนะก็ไม่ค่อยรู้ ข้อมูลต่างๆของเจ้านิวฮอลแลนด์นะเพราะว่ารถเขานี่สเปคอะไรต่างๆก็ค่อนข้างถ้าคนไม่เข้าใจก็ค่อนข้างที่จะ อธิบายยากเหมือนกันผมเองก็ความรู้ก็ไม่ได้แน่นฮะแต่ว่าอยากเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน กับภาพที่ผมได้เห็นต่อหน้านี้ฮะ ผมก็ชอบบรรยากาศพืชไร่นะเพราะว่าบรรยากาศมันดีฮะแล้วก็ หมากับรถ เจ้าสองเพานะ ก็เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันห่างหายไปนานเลยฮะกับช่วงนี้กับเจ้ารถไถ ก็เดี๋ยวไปถามสเปครายละเอียดต่างๆกับ โชเฟอร์กันนะว่ากินน้ำมันวันละเท่าไหร่ฮะกับรถยักษ์ใหญ่อย่างเจ้าสองเพานี่ฮะ ว่าวันหนึ่งนี่หมดเยอะขนาดไหนก็สำหรับการไถพืชไร่อย่างนี้นะ ก็ทางเขตนี้ก็จะเป็นสองเพาซะส่วนใหญ่นะ เพาเดียวอย่างพวก 6,600 นี่ก็เห็นได้น้อย เพราะว่าทางเขตทางนี้เขาจะใช้นิยมใช้ลากพวกลูกพ่วง ลากพวกอ้อยพวกอะไรอย่างนี้ฮะ ก็แปลกๆดีฮะผมก็ไม่ค่อยได้เห็น ก็นานๆจะผ่านมา ก็มีพี่ๆหลายท่านนะอยู่ทางเขตตากฟ้าผมก็ได้นำคลิปแกลงไปบ้างแต่ก็ยังไม่รู้ เขตอยู่ทางบ้านใดฮะแต่ก็เห็นพี่วีระนะ พี่วีระช่างวีระฮะอยู่ทางเขตตากฟ้านี่ก็ เดี๋ยวจะหาโอกาสได้ไปเที่ยวชม นี่ฮะนี่ก็เป็นเจ้าสองเพาเหมือนกันนะพี่น้อง มาชมพลังของเจ้านิวฮอลแลนด์ มาเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันฮะ นี่ฮะ ก็วิ่งเรื่อยๆนะอย่างนี้ก็ ไม่ช้านะทุกคน ตู้แอร์ด้วยฮะส่วนประกอบรถ ก็เป็นรถที่สวยนะสำหรับรถเจ้าฟอร์ดที่ใส่ตู้แอร์นี่ก็ ดูเท่ดุดันดีนะทุกคน นี่ฮะ ความลึกโอ้โหใช้ได้กันนะพี่น้อง นี่ฮะคันหลัง มานี่แหละฮะ พลังเสียงนี่เล้าใจจริงๆนะทุกคน มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะกับเจ้าฟอร์ดเนี่ยฮะ อยู่ที่ไหนยังไงก็ เห็นต่างๆนะ ก็มาทั้งเขตนี้ก็ยังไม่เห็นเจ้าเมสซี่นะส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าฟอร์ดก็ส่วนใหญ่เลยฮะที่ผมได้เห็น ผมมาเก็บภาพใกล้ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะ โอ้โหมานั่งอยู่หลังฝุ่นพอดีเลย นี่ฮะ ก็พลิกหน้าดินขึ้นมาเลยนะทุกคน จะผ่านสามนี่ฮะพลิกหน้าดินกลับมาก้อนเบลอเลย <laughs> ถ้าไปไถอย่างดินล้วนๆแถวบ้านผมก็คงจะ ทำนากันไม่ได้ทุกคน <laughs> นี่นะไปแล้วฮะมาสองคันวันนี้ ไหวเหมือนกันนะผมเดินตามไม่ทันเลยทุกคนนี่ฮะ ไอ้คันนึงกำลังเข้างานใหม่กำลังเลี้ยวรถกลับมาแล้วฮะ สุดหัวงานพอดี เสียงนี่นิ่มๆเลยนะ วิ่งอย่างก็ไม่กินกำลังรถเลยทุกคน แต่ถ้าไปไถอย่างพวกแปลงน้อยๆก็จะสู้พวกรถเพลาเดียวไม่ได้นะเพราะว่า ลักษณะการเลี้ยวก็จะกินเนื้อที่มากกว่ากับเจ้าอย่างพวกรถเพลาเดียวนะ แต่ว่ากำลังรถนี่เหลือๆเลยฮะแน่นอนนะผมรับประกันเลย เนี่ยมาเก็บภาพสวยๆเพื่อนๆได้ชมกัน ก็ส่วนใหญ่รถที่นี่ก็จะมีพวกระบบลากลูกหมดเลยนะ เพราะว่าเขาจะใช้ลากพวกอ้อยท่อนอ้อยอะไรเนี่ยฮะ ก็จะเป็นพวกเจ้าฟอร์ดหมดฮะ ก็อย่าลืมนะครับใครถูกใจคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยฮะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปฮะ ก็ขอให้ติดตามชมนะว่าคลิปหน้าผมจะมีอะไรทุกคนดูนั่นนะ ก็รอติดตามชมกันครับ นี่ฮะอยู่ด้านบนก็ฟอร์ดเหมือนกันนะพี่น้อง กับเจ้า 6006นะฮะวิ่งไปนั้น ลากลูกไป <laughs> นั้นวิ่ง ใบนะใบอ้อย นี่ฮะไปนู่นละ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะกับช่องเจมฟูโซ่บอดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้กับเจ้ารถไถฟอร์ดนี่ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ